พร้อมกัน
พร้อมกัน
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
โอ้
โอ้
ว้าวทำได้ด้วยยังไงเพื่อนเมบี
เพื่อนเบบี
ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงนี้แหละค่ะ
จุดศูนย์ถ่วงอีกแล้ว
จุดศูนย์ถ่วง
บอกว่าไม่เข้าใจค่ะ
ใจเย็นๆค่ะ จุดเดี๋ยวเพื่อนเมบีมีอีกการทดลองหนึ่งเพื่อมาส่งเสริมเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคได้เลยครับ
เอาไปกระป๋องสีแดงของเพื่อนฟิล์มค่ะ กระป๋องสีเขียวของเพื่อนหนิง และกระป๋องสีฟ้าของเพื่อนเมบี เพื่อนเมบีจะให้เพื่อนหนิงกับเพื่อนฟิล์มเอากระป๋องทั้งสองกระป๋องนะคะ ไปเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศากับพื้นค่ะ
ได้เลย
ได้เลย
มาลองกันดูกันนะเพื่อนหนิงจะทำได้ไหมเอ่ย เอ เอียงยังไงเนาะ
ใจเย็นๆค่ะ
ไม่เห็นทำได้เลยอ่ะ
ทำไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคนสวยจะสาธิตให้ดูนะคะ
มั่วจริงๆ
โอเค
ได้ค่ะ
จะทำได้ไหมเนาะ
เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนเมบีจะทำได้ไหมคะ
จะทำได้ไหมเอ่ยว้าวไม่น่าเชื่อนะครับพี่เป็นแบบนี้ทำได้ยังไงครับ
ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงนี้เลยค่ะ
จุดศูนย์ถ่วง
จุดศูนย์ถ่วงหรือจุด ซี จี นะคะ เป็นจุดที่เสมือนรับน้ำหนักของวัตถุทั้งก้อน โดยกระป๋องสีแดงของเพื่อนฟิล์มที่ใส่น้ำไปเต็มกระป๋อง และกระป๋องสีเขียวของเพื่อนหนิงที่ใส่น้ำไปสามส่วนสี่ของกระป๋องทำให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่สูง เมื่อเอียงกระป๋องจุดศูนย์ถ่วงเลยลอยออกไปนอกฐานทำให้ตั้งไม่ได้ยังไงล่ะคะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เอง
แต่กระป๋อง
เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ
แต่กระป๋องของสีฟ้าของเพื่อนเมบีใส่น้ำไปเพียงแค่หนึ่งส่วนสี่ของกระป๋องทำให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ต่ำเมื่อเอียงกระป๋องจุดศูนย์ถ่วงเลยไม่ลอยออกไปนอกฐานทำให้ตั้งอยู่ได้ยังไงแล้วคะ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะครับ
แล้วหลักการนี้เนี่ยจะพบเห็นในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะเพื่อนเมบี
มาดูบ้านหลังที่สองของเพื่อนเมบีกัน
เฮ้ยนี่มันหอเอิญเฮ้ยหอเอเมืองพิซซ่านี่นา
ถูกแล้วค่ะหอเอนเมืองพิซซ่าที่สามารถคงรูปอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงนี้แหละค่ะแต่กำหนดเวแต่กำหนดจำนวนคนนะคะเวลาขึ้นไปขึ้นไปได้เพียงแค่ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ คนเท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองสงสัยมาตั้งนานแล้วนะครับว่ามันตั้งโรงรูปอยู่ได้ยังไงครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอ ง
เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์อยู่ไม่ไกลจากตัวเรา พวกเราทีม เอส ซี Science in Class ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
Nothing happen until something move.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้นขอบคุณค่ะ
โดยปราศจากการเริ่มต้น ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ถ้าปราศจากการเริ่มต้นนะคะ ขอเสียงปรบมือให้โรงเรียน สุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็ทำการแข่งขันเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้มันคณะกรรมการของเราหน้าเคร่งเครียดนะคะเหงื่อไหลคลย้อย เครียดนิดนึงน้องๆทุกคนทำดีที่สุดนะคะ มากันหลายโรงเรียนเลยทีเดียวปีนี้นะคะย้ำน้องมอต้น ระดับชั้นช่วงชั้นที่สามนะคะที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วนะคะติดต่อรับของเงินรางวัลและเกียรติบัตรด้านขวาห้องรับรองด้านขวามือของพิธีกรได้เลยนะคะส่วนผลประกาศ ผลการแข่งขันรออีกสักครู่นะคะให้กรรมการรวบรวมคะแนนกันแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับการแข่งขันนะคะในวันนี้นะคะก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะค่ะสำหรับผลการตัดสินนะคะเดี๋ยวในช่วงบ่ายนะคะเราก็จะมาทราบกันนะคะรอการตัดสินจากคณะกรรมการแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะตอนนี้อาจารย์เราเคร่งเครียดจนเจนันเราคิ้วผูกโบกันแล้วนะคะเครียดนิดนึงน้องน้องก็ทำการแข่งขันเยอะมาดีๆทุกทีมนะคะเต็มที่ทุกทีม
ค่ะช่วงนี้นะคะก็ให้น้องๆนะคะพักทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ
ค่ะตอนบ่ายมีกิจกรรมอีกเยอะแยะนะคะ แต่กิจกรรมอะไรบ้างทางเรายังไม่ทราบนะคะเดี๋ยวต้องรอพิธีกรคู่สาวสวยของเราหายไปไหนคะน้องนนท์ค่ะประกาศตามหาน้องนนท์นะคะ น้องนนท์ค่ะกลับสู่สภาวะเวทีค่ะ พี่แอนค่ะพี่แอนอยู่ไหนคะ
ค่ะสำหรับผลประกาศนะคะเรา คณะของคุณครูนะคะสามารถติดติดต่อรับได้นะคะที่ห้องรับรองทางด้านขวามือนะคะน้องแก้ม